ถ้าเกิดมีใครแบบ search เกี่ยวกับเรื่อง product management อะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นสามวงนี้บ่อยๆ ต้องเข้าใจ business เราต้องเข้าใจ design เนอะว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็ tech คือต้องการอะไร ฝั่ง business ก็คือ viable เข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันคุ้มที่จะทำไหม มันควรทำหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น สินค้ามันดีมากเลยอะไรเงี้ย แต่ตลาดมันเล็กมากอะหรือบาง product คนอาจจะใช้เยอะมากๆ แต่คนไม่ยอมจ่ายตังค์เพื่อมัน มันไม่สามารถอยู่ได้ด้วย business มันอะไรเงี้ย ฝั่ง design เขาก็จะบอกในฝั่งของลูกค้าว่า desirable หรือเปล่า มันแก้ปัญหาให้กับลูกค้าจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีบางอย่างที่มันตอบโจทย์ business อะไรเงี้ย มันสามารถทำได้แต่มันไม่ตอบโจทย์ลูกค้า มันก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีใช่ไหมมันก็ไม่มีคนใช้อยู่ดี เราก็ต้องเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร นี่คือสิ่งที่หลาย ๆ บริษัทพลาดแบบไม่น่าเชื่อ เพราะเรามักจะ assume ว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้ว product ที่ถูกสร้างมามักจะมาจากผู้ใหญ่เสมอ ไม่ได้เป็นคนที่ลงไปคุยกับลูกค้า หรือเป็น knowledge ที่เรารู้มานานแต่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ย part ที่ สาม ก็คือเรื่อง tech เนอะเรื่อง feasibility คิดทุกอย่างออกมาดีหมดเลย แต่ว่าทำไม่ได้คำว่า feasibility พลอยมองว่าอย่างนี้เลยกันไม่ใช่แค่ tech capacity เรื่อง tech ก็ควรจะเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะเราไปกำลังพูดถึง digital product แต่ว่าถ้าเกิดพูดรวมๆในการเป็น entrepreneurship หรือการทำ role อะไรก็แล้วแต่เราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันกระทบธุรกิจยังไง มันกระทบลูกค้ายังไงเนอะแล้ว resource เราอะคนที่ทำอะมันกระทบยังไงบ้างมันทำยังไงได้บ้าง อันนี้คือสามมุมหลักๆ ที่ Product Manager ต้อง strong มาก ฟังดูเป็น role ยอดมนุษย์มากเลยนะว่าทำไมทำไมถึงรู้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแต่บอกว่ามันไม่มีใครที่เก่งทั้ง สาม ด้านทั้งหมดหรอก พอเป็น พี เอ็ม ที่เก่งฝั่ง business ซึ่งแต่ละคนก็คือเป็น พี เอ็ม ที่แต่ละสายก็ได้อะไรเงี้ยเนอะแค่เราต้องหาคนมา combine กับเราให้ได้ถูกจุด แต่ว่าเราต้องเข้าใจภาพพวกนี้ เพราะเราต้องเป็นคน balance เราเป็นคนเลือกว่าอุ้ยด้วยภาพรวมแล้วอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอะไรคือสิ่งที่ควรทำที่สุด ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดปล่อย Design กับ tech ไว้ด้วยกัน ก็คือจะทำของออกมาดีมากเลย แต่อาจจะไม่ได้กำไร <laughs> ไม่ตอบโจทย์ธุรกิจอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่คอย balance เรื่อง way of work ก็คือสำคัญมาก เพราะว่า product manager เราเป็นคนกลาง ระหว่างของทั้งคน business design tech ซึ่งพูดกันคนละภาษา เขาถึงบอกว่า skill communication skill เรื่องคนเนี่ยเป็น skill ที่สำคัญมาก ๆ ของ Product Manager เพราะว่าเราจะต้อง combine สามคนนี้เข้าด้วยกันเนอะ